กินแล้วนอนเสี่ยงเป็นกรดไหลย้อนได้จริงเหรอ อายุยังน้อยอยู่เป็นกรดไหลย้อนแล้ว มาดู 5 พฤติกรรมที่เสี่ยงการเป็นโรคกรดไหลย้อนกันค่ะ ที่เรารู้กันดีนะคะว่าจะมีอาการแสบร้อนกลางอก แล้วก็เรอเหม็นเปรี้ยวนั่นเอง ไม่ว่าวัยไหนนะคะ ก็เป็นได้ถ้าคุณยังมี 5 พฤติกรรมเหล่านี้อยู่ อย่างแรกนะคะ คือการที่คุณดื่มแอลกอฮอล์มากๆ หรือว่าสูบบุหรี่จัดนั่นเอง และ2นะคะ มีน้ำหนักตัวมากเกินไป หรือว่ามีภาวะโรคอ้วนนั่นเอง และ3นะคะ การทานอาหารแล้วรีบไปนอนเลยเนี่ยผิดมากๆนะคะ คุณผู้ชม เวลาทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องนั่งรอให้ร่างกายเราเนี่ยมีการย่อยอาหารก่อน 2-3 ชั่วโมงนั่นเอง และ4นะคะ การที่ทานอาหารบุฟเฟ่ต์หรือว่าออกไปทานอาหารที่มันแบบเยอะเกินไปหรือว่ากินมากกว่าทุกๆวันที่เราทานนะคะ จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยปรับไม่ทันแล้วก็เกิดภาวะกรดไหลย้อนนั่นเอง และอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือการที่คุณเนี่ยทานอาหารมีรสจัด ไม่ว่าจะเป็นอาหารมันอาหารดองนั่นเอง เช่นส้มตำหรืออาหารที่มีแก๊สเยอะๆ การรักษาที่ดีที่สุดที่ทุกคนรู้กันก็คือการทานยานั่นเอง แต่เราจะไปถึงขั้นทานยาทำไมใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม จริงๆเราก็ควรที่จะปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการที่เราออกกำลังกาย ทานอาหารรสจัดให้น้อยลงนะคะ หรือว่าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเลย งดการสูบบุหรี่หรือว่าดื่มแอลกอฮอล์นั่นเองหมั่นออกกำลังกายดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ อันเนี้ยก็ทำให้ภาวะกรดไหลย้อนน้อยลงแล้วนะคะ ไม่ต้องไปกินยาแล้ว และที่มีตัวช่วยที่เพิ่มเข้ามานะคะ คือการใช้สิ่งของนั่นเอง สิ่งของที่ว่ามานี้ก็คือจะเป็นหมอน ทุกคนสามารถใช้หมอนนะคะ นอนหัวสูงได้ป้องกันการเกิดไหลย้อนได้เหมือนกัน ถ้ากรดไหลย้อนนะคะ ขึ้นมาที่คอเนี่ย แล้วอาจจะทำให้ขึ้นมาที่ช่องปากเนี่ยอาจจะทำให้เกิดฟันผุได้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ 5 พฤติกรรมที่เฟิร์นเอามาพูดถึงวันนี้ ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะคะ เฟิร์นฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Bcosmo ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย